อีรถเขามีตัวตัวประสบการณ์ กล่องมิ้นหัวเลย เอามาเลยพวกแก ฉันเลียวเบิ่งนี่นะ
เดี๋ยวเบิ่ง
เดี๋ยว
เอามา
อะไรไม่อยู่กับฉัน
รู้อยู่บ่ล่ะแก
ไม่ได้อยู่กับฉัน
อันแสดงว่าแกมั่นใจอะไรก็เลยกับคน โอ้ยใครโจกกินเนี่ย ไม่มีมารยาทเลย แกนั่นแหละ ปากดำ
อะไร
หน้าตอนนี้ยังปากดำอีกนะ
ไม่ไม่กินเลยไม่มีหลักฐาน
นี่ไงหลักฐาน เจ๊มันหลักฐานมาดูหน่อย
ไม่ได้ถ่าย
หรือว่าแกอีกคนนึง
นี่อย่าง
มาไหมล่ะ นั่นน่ะหยำอยู่นั่นน่ะเห็นปะ
ทำแข่งเนาะ
เรื่องข่าวถึงว่าสดใส
ไม่รู้เรื่อง
กินไปเลยจ้าถือว่าบริจาคเนาะ ก็บริจาคคนจน
บริจาคไปจับผิดคนอื่น
ว้าย
เหี้ย
คนอุตส่าห์ไปเอางานให้ก็ยังมาขโมย ลั่นสิ ไป ของใครก็หาดูเอา
จะไปไหนสิ
เป็นนางพื้นในที่ของแก
โอ๊ย ไม่รู้เรื่อง อะไรที่มันเป็นบทอันนั้นนะคนมาหาข้อสรุปผมอะไรนะ ว่ากินตี
อ๋อ นา ผมทรงนี้เหมาะกับแกมากเลย
นาใส่ผมทรงนี้แล้วสวยจริงๆเลยอะแพรวนี่ตาถึงนะเนี่ย
ขอบใจทุกๆคนมากเลยนะ แพรวด้วย
เนื้อหาเยอะมาก
เป็นไรไหมนิก
เมกับว่าซัวเข้าไปรักกูเราถือเนื้อเต้นตกหัวดอก
ไม่ลุกขึ้นมาเดี๋ยว
มันเป็นคอนเทนต์จ้า
อันนี้
ไปวิ่งวิ่งเร็วๆ